บรรยากาศเช้าวันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ขณะนี้เวลา โอ้ อีก 1 นาที 6 โมงเช้านะคะ ไม่รู้ว่านาฬิกาเราเร็วหรือช้านะคะ ตอนนี้น้องที่ขายหมูปิ้งนะคะ ก็กำลังเตรียมของ แล้วน้องก็จะใส่บาตรทุกเช้านะคะ เป็นเด็กที่น่ารักมาก แล้วเราก็อยากคุยกับน้องมากนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่สนามกีฬากลางนะคะ คนก็จะมาออกกำลังกายตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอใส่บาตรกันค่ะ โอเคค่ะ Make a good day everyone. Bye bye. โอเคค่ะ วันนี้นะคะ หนูตื่นมาทันนะคะ <laughs> หนูนอนสบายเหรอช่วงนี้ ไม่เจอกันตั้งนาน
นอนสบาย
สวัสดีก่อน สวัสดีใหม่ ให้กล้องเห็น ให้คนทางบ้านเห็น
สวัสดีค่ะ
<laughs> หนูดูกล้องได้สิจ้า หนูไม่มองกล้องเลย หนูละเมออยู่เหรอ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้หนูมีอะไรใส่บาตรเอารีวิวหน่อยนะ ของใส่บาตรมีอะไรเนี่ยหันไปข้างหลัง ยายใส่อะไรบ้างอะไปดูไปรีวิวอาหารซิมีอะไรบ้าง
มีกับข้าวแล้วก็มีอันนี้ด้วยแล้วก็กับข้าว
ค่ะ
แล้วก็น้ำด้วยนะคะ
ไหนคะค่ะ
แล้วก็
มีอะไรอีก
อะไร
มีอะไรอีกคะ มีปิ้งไก่ค่ะ มีข้าวเหนียวอยู่ในนี้นะคะ
อันนี้
แล้วก็นี่ก็เป็นขนมนะคะ
หมูปิ้งแล้วก็ขนมนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว เอามาแล้ว มาแล้วค่ะ มาเร็วจังเลยค่ะ ไปเรียกยายติ๋วเร็ว ยายปิ๋วหรือยาย <laughs> ยายปิ๋วหรือยายติ๋ว ไปเรียกกันนะคะ พระมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ พระมาแล้วนะคะ พระข้ามถนนมาแล้วนะคะ วันนี้มีพระกี่รูปนับสิ
1 2 3 4
ใช่ไหม มาเตรียมตัวค่ะ
แม่คู่บาบ่ เนี่ย
จ้ะ อ๋อ อ๋อ แม่นติ บ่ได้เอามา
ตามมาเอานี่
หนูบ่ได้เอามา จ้ะ บ่ได้เบิ่งจ้ะ ดูนี่ ดูน้อง น้องตื่นนอนก่อนนะเนี่ย วันนี้น้องตื่นนอนก่อนนะเนี่ย วันนี้เด็กน้อยตื่นมาทัน สวัสดีคุณตาหรือยัง ไปวัดไหมคะ เฮ้ย ดูตัวเองในนั้นน่ะ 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 อ๋อ สวัสดีแนะนำ
สวัสดีค่ะ
ใส่บาตรแล้วค่ะ วันนี้มาทันนะคะ พรุ่งนี้จะมาทันอีกไหมคะ พรุ่งนี้ ฮะ
พรุ่งนี้จะมา
อ่ะค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปวัดก่อนนะคะ
เอาบ่ได้ยินเด้อข้างขาเลยว่า นมหลวงพ่อมาท่านได้เอาไป เมื่อไหร่ลงไป